วัสดีครับผม บรรยากาศยามเช้าเกษตรกรกำลังเตรียม ไปหว่านข้าวนะครับเนี่ยเขาไปหว่านข้าวแล้วนะครับเนี่ยครับผมเนี่ยญาติญาติเพื่อนๆนี่แหละ คนในหมู่บ้านนี่แหละครับผม เขากำลังไปหว่านข้าวกันนะครับเขาขนข้าวไปกับรถนั่นแหละครับเห็นไหมครับผมเป็นข้าวนะครับผมเขาจะไปหว่านข้าวครับผมก็ทำคนเดียวก็เสร็จครับนาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องทำหลายคนแม่บงแม่บ้านหรือว่าลูกหลานอยู่บ้านไม่ต้องทำพ่อบ้านมาทำคนเดียวจบครับผม เพราะว่ามากับรถไถคันเดียวก็เสร็จแล้ว เนี่ย8 ไร่10 ไร่20 ไร่30 ไร่ทำวันเดียวเสร็จครับผมทำนาเดี๋ยวนี้แบบว่าโอ้ เขาเรียกเครื่องจักรสบายๆนะครับผมแต่ว่าเราขาดน้ำนะครับเรายังทำน้ำนาปีอยู่นะครับผมเราต้องพึ่งพาสายฝนจากธรรมชาตินะครับผมแถวบ้านผมไม่มีแม่น้ำนะครับผม มีแต่ห่างครับผมไม่มีแม่น้ำไม่มีแหล่งน้ำครับผมมีแหล่งน้ำจากเราขุดเองนะครับจากเราสร้างเองจากทางการสร้างไว้ให้นะครับก็ยังไม่พอใช้ที่จะพอทำนาปรังได้นะครับผมแถวบ้านผมไม่มีใครทำนาปรังครับผมเพราะว่าเราไม่มีแหล่งน้ำครับฉะนั้นเราทำนาปีละหนึ่งครั้งครับผมเราทำนาปีละหนึ่งครั้งครับผมได้ผลผลิตออกมาเราก็เอาไปจำหน่ายนะครับ <laughs> แล้วก็เก็บไว้กินเป็นบางส่วนนะครับผมเนี่ยเคยได้ข้าวมาทุกปีนี่10 กว่าตันทุกปีครับผม กินไม่หมดหรอกต้องเอาไปส่งโรงสีก็ประมาณนั้นนะครับผมเป็นวิถีชีวิตที่ผมมาอยู่ที่นี่ได้6 ปีแล้วนะครับผมกับการเป็นชาวนาเกษตรกรเนี่ยนะครับผม ผมเป็นเกษตรกรนะครับผม6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมและกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นเกษตรกรเมื่อก่อนเคยทำงานให้กับรัฐบาลนะครับพี่น้องเคยทำงานให้กับหน่วยงานองค์กรของรัฐนะครับก็เกษียณแล้วก็ต้องไม่มีเงินเดือนแล้วนะครับได้รับ เบี้ยยังชีพเดือนละ600เท่านั้นเองแล้วก็มา ปลูกบ้านอยู่กลางป่าตอนแรกก็ไม่ได้เป็นป่าแล้วครับตอนแรกก็เป็นทุ่งนา ผมก็ปลูกป่าล้อมบ้านไปเรื่อยๆนะครับผลสุดท้ายบ้านผมอยู่ในป่ามองไม่เห็นบ้านเลยนะครับผมมี2ห้องนอน2ห้องนอนกับ1ห้องน้ำอยู่ข้างนอก <laughs> แล้วก็มีชานบ้านหลังเล็กๆนะครับผมอยู่กันกับแม่บ้าน2คนตอนนี้ลูกชายน้อยเรียนอยู่กรุงเทพกลับ มาเยี่ยมบ้านด้วยปิดเทอมนะครับผมน่าจะไปเปิดเทอมประมาณวันที่10กว่าๆเนี่ยแหละครับผม เดี๋ยวพี่ชายเขาจะกำลังจะมารับนะครับผมพี่ชายเขามารับวันนี้แหละครับผมป่านนี้ยังเดินทางไม่ถึงเลย นั่งรถตู้มาเมื่อคืนนะครับยังไม่ถึงนะครับผมอาจจะมี ฝนตกอะไรประมาณนี้จึงทำให้การเดินทางล่าช้านะครับคือ ลูกชายกลับมาเยี่ยมบ้านวันนี้ด้วยนะครับลูกชายที่ฝึกงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับแถวถนน สุขุมวิทนะครับเป็น บริษัทอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาเรียนเกี่ยวกับไอทีเรียนเกี่ยวกับวิศวะไอทีแล้วก็อยู่ที่พระจอมเกล้าครับผมปี 4แล้วครับผมพอปี4เนี่ยเขาก็เลยให้ไปฝึกงานครับผมให้ไปฝึกงานโดยการให้ค่าจ้างด้วยตอนแรกผมก็จะให้ไปฝึกที่สนามบินแต่ปรากฏว่า ไปฝึกที่สนามบินฝึกฟรีเขาไม่เอา <laughs> ก็เลยไปฝึกที่บริษัทที่เขามารับนะครับผม มารับที่มหาลัยให้ไปฝึกงาน เขาบอกว่าถ้าเรียนจบแล้วเขาก็จะรับทำงานเลย ถ้ามีความประสงค์อยากทำงานเขาก็จะบรรจุงานให้เลยนะครับผม ในอัตราเงินเดือนที่เขาให้นั่นแหละครับผม ก็ประมาณนั้น วันนี้คลิปนี้ก็ขอจบกับคำพูดทักทายพูดจาวันนี้นะครับ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้กับบรรยากาศที่สวยสดงดงามของทุ่งนาครับผม ยามเช้าวันนี้พระอาทิตย์ยังไม่ยืนยันตัวตนนะครับผม 7 โมง 8 โมงแล้วนะครับผม ก็สวัสดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ